สำหรับกรณีของคุณหมากและก็คุณคิมคิดอยู่ว่าจะยาวเกินไหมนะคะ
อ่า นั่นน่ะสินะตอนนี้ห้านาที
อ่ะแต่ว่าต้องไปดูแล้วแหละนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่มีข่าวว่าคุณคิมเลิกกับคุณเจษคุณหมากเป็นมือที่สามคุณคิมไปเดินกับคุณหมากตามห้างหลังจากเลิกกับคุณเจษนะคะอะไรเงี้ยคือมันมีข่าวของทั้งคู่เนี้ยมาตลอด
ครับ อ่า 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 แล้วไหนจะ หมากโมยกันยังไง
เออคือหมากกับโมเนี่ยคือก็มีถ่ายอินสตาแกรมลงด้วยกันอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถามถ่ายเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องไปถามคู่นี้ก่อนนะคะว่าเหมือนตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวมาก็คือว่าเพิ่งเคยได้สัมภาษณ์แล้วก็เพิ่งรับงานคู่ต้องถามว่าทำไมถึงรับงานคู่นะคะแล้วก็ช่วงท้ายก็มีถามเช่นเดียวกันว่าบางคนเนี่ยไม่ได้มองแล้วว่าหมากเป็นมือที่สามถ้าเขาไม่ได้มองแล้วแล้วก็โสดทั้งคู่หมากคิดจะเดินหน้าจีบคิมจริงๆไหมเพราะว่าในเมื่อไม่ได้เป็นมือที่สามคิมโสดหมากโสดนะคะถ้าเกิดหมากเดินหน้าจีบจริงๆถ้าเกิดในความคิดคนเราธรรมดาไม่ผิดนะ
อืม ครับ ครับ อืม น่านไง ครับ อืมอ่า อืม
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นมือที่สามมาก่อนนะคะแล้วก็โสดทั้งคู่นะคะก็เลยต้องไปถามหมากกันนะคะว่ามีสิทธิ์ไหมหรือว่าคิดจะเดินเข้าไปจีบคิมจริงๆหรือเปล่านะในอนาคตนะคะอ่ะเดี๋ยวไปถามทั้งคู่กันค่ะ
ครับ
คู่กันงานแรกหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อ๋อใช่ก็หลังจากที่มีข่าวมาแล้วงานนี้ก็คืองานแรกครับผม
ด้วยกันเนาะ
ใจนานไหมจ้างานนี้จ้ะ
ก็อยู่ที่ผู้จัดการครับผมก็เขาเป็นคนรับงาน
สำหรับตัวเรากลัวคนไหมจะโฟกัสคู่เราเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าคิมก็เพิ่งแบบมันจะโสดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เคยเป็นข่าวมาก่อน
ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่คนจะคิดครับผมก็เรา
อืม
เออ
ส่วนเราสองคนก็คืองานก็คืองานทำงาน
เออ
ตอนที่ผู้จัดการบอกนี่อึ้งทึ่งเสียวเลยไหม
ค่ะ ไม่หรอกแต่ก็รู้อยู่แล้วแหละ
<laughs> ไม่หรอกครับก็ ใช่ใช่ก็เขาก็คงบอกว่า คงเจอพี่ๆเยอะเนาะ <laughs> โอเค
แต่ผู้ใหญ่อ่ะ
แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีการเตือนเรามาเป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่ค่ะงานก็คือส่วนงานแล้วเราก็บริสุทธิ์ใจกันอยู่แล้วแหละ
อืมอันนี้
ว่าเรา
แล้วหลาย ๆ คนก็มองว่าเราอาจจะคบกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่อะค่ะก็เป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยค่ะมาตั้งนานแล้ว
<laughs> เออใช่
เออมันตอกย้ำให้คนอื่น
อืม
เออมันจะตอบ
คิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะจริงๆคือมันมาตั้งแต่แบบโอ้โหเราถ่ายละครมากี่เรื่องด้วยกันเนาะแล้ว
อืม
อ่าฮะ
เราก็ออกงานด้วยกันแบบ ตลอดเวลาแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีข่าวก็เลยทำให้คนแบบว่าหันมาสนใจมากกว่าเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดหมากเหนื่อยไหมคะ เราต้องออกมาปฏิเสธทุกครั้ง แต่คนก็ยังจับตามองความสัมพันธ์เราอยู่เรื่อยๆ
เหนื่อยนิดนึงค่ะ
<laughs> ก็ก็ก็จริงอะเนาะเราก็ให้สัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้วแล้วก็เออ
ค่ะ
เออก็แฟนคลับเขาใช่ครับครับผมก็คือน่าจะเป็นแบบกระแสละครก็ยังคงเขาคงอินต่อเนื่องแหละครับเออ
ใน
แต่ว่า
อันนี้ไงครั้งนี้เป็นการแบบว่าควงคู่กันมาสยบข่าวว่าเราเป็นมือที่สามระหว่างคู่คิมกับเจนไหมครับมาก
โอ้คำตอบคำถามนี้ตอบหลายหลายทีแล้วนะฮะก็จริงๆมันไม่ใช่หรอกครับก็อยากให้อยากให้ทุกๆคนมองว่าเราเนี่ยสรุปแล้วคือก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอือฮึไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น
คิมนะคะ
คิมครับตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
ค่ะ
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงอะค่ะก็โอเคค่ะก็ตามสภาพค่ะ
อืม พี่หมากมีปอบอะไรอย่างงี้ไหมครับให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
ฟื้นฟูสม ฟื้นฟูยัง
วันนี้ได้คุยกับน้องไหม
อุ๊ยก็
เรื่องปลอบใจอะไรมีไหม
ไม่
ตอบไหม
โอ้ ค่ะก็ก็จะแบบก็จะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าเพื่อนๆผู้หญิงเขาก็จะแบบให้กำลังใจก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม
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 คืออย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ มันก็มันก็คงไม่ก็แต่ก็แล้วแต่คนจะคิด
เออก็ เออ
ถ้ายังมีคนจับตามองอย่างนี้เราจะอึดอัดไหมคะเขาแบบเวลาทำงานด้วยกันเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
งานก็คืออยู่ส่วนงานนะคะ
ใช่เอาเป็นว่าตอนนี้ชินมากแล้วอะ
เขาได้คิมมีมาปรึกษาหมากไหมครับ เกี่ยวกับเรื่อง นั่นแหละ
เรื่อง
เรื่องพี่เจษอะไรอย่างเงี้ยมีมาปรึกษาไหมล่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีครับเราส่วนใหญ่เราจะเอ่อทำเอ่อพูดอะไรให้ให้ไม่ตอกย้ำความรู้สึกกันดีกว่าใช่ไหมก็เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนไปคุยนู่นคุยนี่ดีกว่า
อืม อืม
เออนอกจากออกงานแล้วควงไปไหนอีกไหมคะนอกรอบ
ควงไปไหนอีกมาไม่มี
ไม่มีมีแต่แบบในในกลุ่มล่มอะไรอย่างเงี้ยมีแต่แบบนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อ่าใช่ครับ ถ้าไปก็ไปเป็นกรุ๊ปนะครับ
อืม
ก็คือกล้าคือกล้านัดเจอข้างนอกใช่ไหมนะตอนนี้กล้านะหรือว่าไม่กล้า
ก็เราก็ไม่ได้
เป็นแก๊งเหรอ
ทำอะไรผิดนี่คะ
แก๊งใช่เออ
ก็ไปกันเป็นแก๊งอยู่เป็นเรื่องปกติแล้วเป็นอย่างนี้มานานแล้วค่ะ
ไปเป็นแก๊งนี่คือกลัวว่าถ้าไปเป็นคู่นี่ก็เป็นประเด็นอีกแน่นอนใช่ไหม
เอออย่าง
ไปเวลาทำกิจกรรมอะไรพวกเราเรานัดกันแก๊งอยู่แล้วอืม
อืม
อย่างเจแอฟนี่คิดว่าเป็นประเด็นไหมตอนที่ เจกับนิว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อโอ้โห
อ่ะพี่หมากพูดบ้างดีกว่าคิมพูดไปมา
อันนั้น <laughs> เอออันนั้นก็อยากจะให้ทราบนะครับเพราะว่าเพราะว่ามีมีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะครับก็ไป่ด้วยแล้วก็เราก็ไม่ได้อะไร
ใช
มีท่าทีท่าทางอะไรแบบนั้นครับผมก็คือ
เออ
จริงๆแล้วไปกันบ่อยตลอดทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าไม่เห็นกันมากกว่า
เออ ใช่ อืม
วันนั้นคิดเยอะไหมคะว่าเฮ้ยต้องเป็นข่าวแน่เห็นคนถ่ายรูปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ฮะ
อืม
ด้านด้านด้านหมากโดนคนมองว่าเป็นมือที่สามอย่างเงี้ยเราเป็นหนุ่มโสดเรากลัวแบบสาวๆจะเข้าใจเราผิดหรือเปล่า
โอ้ เรามองกันไปเยอะแหละแต่ว่า
เออ
อย่าเลย
ผมก็ไม่ผมก็ไม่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 ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปหลายครั้งนะครับผมถ้า ถ้าทำให้ใครรู้สึกเอ่อไม่ดีผมก็ผมก็รู้สึกไม่ดีด้วยเท่านั้นเองอืม
เหมือนตอนนี้มีทั้งคนจับตามองแล้วก็คนลุ้นให้เราคบกันอะไรเงี้ยเราก็จะหวั่นไหวกับกระแสพวกนี้ไหมคะ
บางคนก็หวั่นไหวนะ
<laughs> เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้มันก็เรื่องแบบนี้มันก็
ไหวกันอะไร
เป็นเรื่องอนาคตนะตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันนะ
อืม
คิมหวั่นไหวไหมจ๊ะ
ค่ะ
จะหวั่นไหวกับกระแสที่คนคบกันอะไรอย่างเงี้ยคนคนเชียร์เรา
ยังยังเอาทีละเรื่องก่อนดีกว่านะคะ
<laughs>
มีเยอะมาก
คิมค่ะมันมีหนังสือเขียนแซวอีกเล่มนึงเหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วเรายังไม่ได้เลิกกันกับพี่เจษเลิกเพื่อสร้างกระแสอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรทั้งนั้นนะคะ
เออ
ก็ก็จบ
โปรโมทละครนะ
พอแล้วโปรโมทเยอะแล้ว
<laughs> โอเค
อัปเดตความดังอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะชี้แจงหน่อย
ไม่ค่ะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยค่ะคือถ้าสมมติว่าเราเรายุติความสัมพันธ์กันคิมก็จะบอกความจริงอือหือแล้วมันก็มันก็หยุดแล้ว
อืม อืมตอนนี้ เราได้มีการกลับมาคุยกันอีกไหมครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เราไม่ได้ทะเลาะกันอะไรขนาดนั้นอือหือ
อืม
จากครอบครัวของพี่เจษเองเราก็ยังคุยได้เหมือนเดิม
ก็ยังคุยได้เหมือนเดิมค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
หัวใจตอนนี้มันแข็งแรงแค่ไหนนะจ๊ะหรือว่ายังเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยัง
โอ้ยก็
โอ้ย
<laughs> ก็ก็แข็งแรงแล้วค่ะอือหือ
เออ
หมากยังเห็นอาการ hurt ของคิมไหมคะ
อืม
อุ้ย เขาเขาเป็นคนที่ไม่แสดงอาการอยู่แล้วครับผมเวลาอะไรก็อยู่ อยู่ในใจ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ
ห่วงเขาไหมคะ
ฮะ
เป็นห่วงเขาบ้างไหมคะ
ก็เป็นห่วงในฐานะพี่นะ
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
นะจ้ะ
อืม
ค่ะ
เวลาที่คิมเดินไปสวนแล้วมันคิดถึงคนจัดสวนไหมจ๊ะ
ค่ะ
สวนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะ <laughs> บ้านเรา
อืม
ค่ะ
โอเคโสดทั้งคู่นี่มีเตรียมจะหาสาวๆหาหนุ่มๆให้กันไหม
เออว่าจะหยกขาวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่า
อืม
ผมว่าโสดนี่ตอนนี้มัน happy นะอืมฮะ
อ่า อาหมากนะตอนนี้คนเขาไม่คิดแล้วว่าหมากเป็นมือที่สามแต่ในอนาคตถามจริงเดินหน้าจีบไหม
เดินหน้าจีบไหม
คิมเบอร์รี่เนี่ย
เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ เอาเอาเป็นว่าผมอยากจะบอกว่าบอกกลางๆแล้วกัน เอาเป็นว่ามันก็แล้วแต่อนาคตมันก็แล้วแต่พรหมลิขิตมันก็แล้วแต่อะไรหลายๆอย่างนะครับ
ลิขิตเลยเหรอ
มันก็แล้วแล้วแต่อะไรหลายอย่าง ผมก็อยากไม่ไม่ไม่รู้ดิ
อาหมากพูดอย่างนี้คิมว่า
ตอบตอบอย่างนี้มันเหมือนมีเปอร์เซ็นต์นะ
นั่น
หมากพูดอะไรนะคะ
เขินเหรอจ๊ะเมื่อกี้หันหน้า
เปิดใจไหมคะ
ไม่ใช่ เตะหนู
จะเปิดใจไหมถ้าเกิดเขาเดินหน้าจีบ
เรื่องของอนาคตเรื่องพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออเราเปิดใจไหมจ๊ะ
ไม่หรอกค่ะ คือตอนนี้เราก็เป็นพี่น้องกันนะคะก็ก็มีความรู้สึกที่ดีๆ เป็นพี่น้องกันจริง
โอกาสเนาะถ้ามีอนาคต
ๆ โอ้ยอย่างที่บอกค่ะว่าเอาเอาทีละเรื่องค่ะ ตอนนี้คือเราเป็นแบบนี้โอเคเนาะ
ครับ
โอเคในใจเหมือนลุ้นไม่ขึ้น
ค่ะ
ไว้รอดูแล้วกัน
เออโอเคกล้องนะลูก
คู่กัน
นะคะเอาไว้รอดูอนาคตว่าจะเดินหน้าจีบหรือไม่จีบแม่แฟนคลับได้ฟินกันต่อไป
นะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังลุ้นว่าตกลงว่ามากับโมหรือมากับคิม
เอออะไรยังไง
หรือว่าโมกับบี้กันแน่หรือยังไงอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แต่พี่บี้บอกรักกับน้องโมไม่มีอะไรเป็นแค่พี่น้องกันนะคะ
โอเค
อ่าค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะคะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์โอไวนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับท่านใดสนใจนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สองสองเก้าศูนย์สามเก้าแปดแปดเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแซ่บมาก
อันนี้แซ่บ
เรื่องนาฏศิลป์นี่แหละ